อย่างไรจะได้บุญตามวัตถุประสงค์ นะ พระเถระรูปหนึ่ง อดีตชาติเคยถวายมะขามป้อมไว้ แด่พระ เกิดมาในยุคปัจจุบันมีอายุยืนยาวถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปี โดยไม่เกะไม่เจ็บไม่ไข้เลย หมดอายุขัยไปเฉยๆหนึ่งร้อยยี่สิบปีเพราะอานิสงส์ของการถวายมะขามป้อม เนี่ยนี่อานิสงส์ถวายมะขามป้อม นะเพราะฉะนั้นขออนุโมทนา ขอขอประชาสัมพันธ์พิธีวางศิลาฤกษ์ สร้างองค์พระมหาเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล น้อมบูชาคุณองค์หลวงตาพระมหาบัว เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดเขาเจริญธรรม ตำบลหนองแวง อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีสร้างองค์มหาเจดีย์ หนึ่งพัน กองกองละ สามพัน บาท ร่วมกับหลวงปู่บุญทันหรือร่วมทำบุญได้ที่ มี คิว อาร์ Code และชื่อบัญชี เพราะนั้นก่อนที่จะถึงหลวงปู่บุญส่งเดือนหน้านี้ เดือนหน้านี้เรามีสองงานนะโยมนะ หนึ่งวันที่เก้าเราจะ move on ไปที่วัดเขาเจริญธรรมหลวงพ่อบุญทัน สองเราจะมาวัดพุทธบูชาเพื่อมาหล่อพระ พุทธลีลามหามงคลและพระปรางถวายเนตรวันที่สิบสองห่างกันสามวัน นะสิบสองกุมภาพันธ์ จะมาหล่อพระที่วัดพุทธบูชา จากนั้นวันที่เก้า มีนาคมเราจะ move on ไปที่ วัดสันติวนารามกับหลวงปู่บุญส่ง จะไปชื่นชมบารมีกับหลวงปู่ของหลวงปู่บุญส่ง ที่วัดสันติวนารามเนี่ยวันนั้นกิจตารางบุญกิจกรรมบุญหรือตารางบุญของเราสำหรับคนตื่นบุญ นะก็จะประมาณนี้ เพราะนั้นก็ขอเจริญพรทุกท่านร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์และก็ทอดผ้าป่าด้วยกัน กับองค์หลวงปู่บุญทันนะกองละ สามพัน บาท นะเป็นเจดีย์ ที่ท่านจะแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาที่ องค์พระเดชพระคุณพระธรรมวิสุทธิมงคลหรือหลวงตาพระมหาบัว
โทษนะครับโทษนะครับ
ท่านได้มีคุณูปการแก่องค์หลวงพ่อบุญทัน เพราะนั้นก็ขอเจริญพรเพื่อทราบ เราจะได้ไปทอดผ้าป่าสามัคคี
ถ่ายเลยครับถ่ายเลยครับ
ระดมทุนในการวางศิลาฤกษ์ เจดีย์นั้นสร้างบนยอดเขาที่บึงสามพันที่ว่า เขาเจริญธรรม เพราะฉะนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์วันนี้องค์หลวงพ่อบุญทันท่านมา ท่านมานั่งอยู่ติดกับ หลวงพ่อสนิท ติดกับหลวงพ่อสนิท ติดกับหลวงพ่อพระครูโอภาสวุฒิกร หลวงพ่อโสภณวัดบึงลัทธิวัน ติดต่อได้เลยนะถ้าหากว่าประสงค์จะร่วมเป็นเจ้าภาพหรืออะไรติดต่อสอบถามได้เลยเพราะฉะนั้นขออนุโมทนา ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพ กองทุนสงฆ์อาพาธวัดพุทธบูชา ซึ่งพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ว่า ใครที่ต้องการประสงค์จะดูแลจะปฏิบัติดูแลรับใช้ใกล้ชิดพระพุทธเจ้านั้นก็ขอให้ดูแลพระสงฆ์อาพาธ เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย กองทุนสงฆ์อาพาธนี้เพราะว่าพระสงฆ์ท่านจากบ้านจากเรือนจากพ่อจากแม่ จากญาติพี่น้อง เข้ามาอยู่ภายใต้ร่มเงาของบวรพระพุทธศาสนามีกัลยาณมิตรคือเหล่าภิกษุสามเณรที่อยู่ในอาวาสนั้นต่างช่วยกันดูแลซึ่งกันและกัน เมื่อท่านอาพาธมาใครจะดูแลก็พระดูแลกันเอง เพราะฉะนั้นเมื่อพระดูแลบางอย่างก็ไม่สะดวกมีกับเบี้ยพันค่าใช้จ่ายก็ต้องมี เพราะฉะนั้นพระเดชพระคุณพระพรหมวชิราภรณ์ท่านปรารภสิ่งเหล่านี้จึงได้ตั้งกองทุนสงฆ์อาพาธขึ้นณวัดพุทธบูชาตั้งมาหลายปีแล้วแหละปัจจุบันกองทุนสงฆ์อาพาธก็ถูกใช้ไป รักษาพระเณรให้มีสุขภาวะที่ดีก็หมดไปร่อยหรอไป ก็ต้องการจะได้เติมเต็มในส่วนนี้
น้องนิด
เพราะนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์กองทุนสงฆ์อาพาธวัดพุทธบูชา ข้าวกล่องน่าจะเป็นโรงทานของหลวงปู่บุญทัน
วันที่เจ็ดแบงค์ชาติ
มีข้าวเหนียวและน่องไก่
เจ็ดแบงค์ชาติสิบนุ่นสุวรรณภูมิ
ใหญ่ๆชิ้นโตๆอันนี้เดาไว้ก่อนเพราะว่าหลวงพ่อเวลาท่านไปไหนท่านจะมีโรงทานไปด้วย
สิบสองเททองพระสังฆทานนะ
นะในนามของพระเดชพระคุณพระพรหมวชิราภรณ์หลวงพ่อสน ขออนุโมทนาคุณมนตรี และคุณจิรัตยากิจสว่างโสภิต ได้ร่วม ถวายกองทุนสงฆ์อาพาธหนึ่งร้อยบาท นางสาวเกื้อการกุศลวิวัฒนาสองร้อยบาท สองร้อยบาทขออนุโมทนา มูลนิธิวัดบึงลัทธิวันขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่ามหากุศล เพื่อจัดซื้อรถพยาบาลกู้ชีพ
โอ๊ยขอโทษทีขอโทษที
พร้อมอุปกรณ์ให้กับ โรงพยาบาลท่าเรืออำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อ๋อเมื่อกี้เจอข้างล่าง
จำนวน สองพันห้าร้อย กองกองละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือตามกำลังศรัทธา เก้าเก้าเก้า เป็นการก้าวหน้า ก้าวกลางก้าวหลัง ต้อนรับศักราชใหม่ เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพ สร้างโรงพยาบาล โรงพยาบาลนี้หลวงพ่อท่านปรารภว่าเป็นโรงพยาบาลของมูลมังบุรพาจารย์ฝ่ายกรรมฐาน มีหลวงปู่มั่นหลวงปู่ชาและหลวงพ่อโสพลโอภาโส ท่านจะมีธรรมะ ดิถีสวัสดี อยู่ข้างหน้านี้ นะเพราะฉะนั้นถ้าใครร่วมเป็นเจ้าภาพจะมีตารางปฏิทิน และมีปฏิทินสำหรับวัดบึงลัทธิวันนะธรรมดิถีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดบึงลัทธิวันนะข้อมูลทั้งหมดอยู่ตรงนี้ ท่านจะสร้างรถนะจัดซื้อรถพยาบาลกู้ชีพ ให้เข้าถึงเข้าใจ เข้าถึงประชาชนเข้าถึงพระเณร เมื่อเกิดอาพาธสำหรับพระเณรใช้ว่าอาพาธ ญาติโยมก็ไม่สบายก็จะมีรถกู้ชีพ แอมบูเลนซ์เข้าไป
ขอรูปหลวงปู่แป๊บนึง
อำนวยความสะดวก มอบให้กับโรงพยาบาลอำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจำนวนหนึ่งคันพร้อมด้วยอุปกรณ์ อุปกรณ์ ในการรักษาพยาบาลเบื้องต้น
อ่ะเข้ามา
นะด้วยทุนทรัพย์
เข้าไปเลยครับ
ค่าใช้จ่ายประมาณสองล้านบาท นะท่านก็จะตั้งกองทุน นะทอดผ้าป่า สองพันห้าร้อย กอง สองพันห้าร้อย กองนี้ก็คือยึดเอา สองพันห้าร้อย พุทธศตวรรษศาสนาปีพศสองพันห้าร้อยครบกึ่งศตวรรษกึ่งกึ่งพุทธกาลนะกึ่งพุทธกาลอันนี้เลยกึ่งพุทธกาลมา หกสิบแปดปีแล้วนะหกสิบแปดปี นะเพราะฉะนั้นก็ขอเจริญพร ร่วมเป็นเจ้าภาพนะวันนี้มีทอดพระป่าบอกบุญพระป่าสองสองสองรายการ ก็คือหนึ่งที่วัด เขาเจริญธรรมหลวงพ่อบุญทัน ทอดพระป่าสร้างมหาเจดีย์แห่งความกตัญญูกตเวที สองวัดบึงลัทธิวัน ทอดพระป่ามหากุศลในวันที่ เท่าไหร่ท่านยังไม่ได้แจ้งมานะจัดซื้อ รถพยาบาลกู้ชีพพร้อมอุปกรณ์ให้กับโรงพยาบาลท่าเรือ อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จำนวน สองพันห้าร้อย กองกองละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เข้ากล้องหน่อยครับ
นะกองละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก้าวหน้าก้าวกลางก้าวหลัง ไม่เรียกว่าไม่มีอะไรที่จะด้อยเลยมีแต่สิ่งที่
เดี๋ยวไปหาพี่จุฬาลักษณ์
อำนวยความเจริญ ในวันที่สิบห้า
โทษนะครับโทษนะครับ
มกราคม หกแปด กลางคืนสมโภชองค์พระพุทธรูปหน้าตักกว้างสองเมตร
โทษนะครับโทษนะครับ
สูง สองจุดเจ็ด สองจุดเจ็ดศูนย์ เมตร รวมฐานและยอดห้าเมตร สรุปแล้วก็คือวัดป่าหนองไพร โดยหลวงปู่ประสานตั้งชื่อว่าพระเจ้าจักรพรรดิพระบรมโพธิสัตว์ พระพุทธรูปเนื้อหินหยกเขียว จากลุ่มแม่น้ำรูปเหมือนหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น
มันมีไฟฉาย
ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของพ่อประสานก็แล้วกันวันที่สิบห้า หก มกราคมศกนี้
เชิญครับเชิญครับ
ซึ่งทางภาคอีสานจะมีงานใหญ่อยู่สองงาน คือหนึ่งวันที่สิบหกเป็นวันรำลึกถึงการมรณภาพของหลวงปู่ชาพระโพธิญาณเถร สองที่จังหวัดยโสธรเป็นวันคล้ายวันเกิดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อประสานพระครูสุมนสารคุณเก้าสิบห้าปีสิบหกมกราคมศกนี้ท่านก็จะมีกิจกรรมมีพิธีพุทธาภิเษกหล่อมีการยกฉัตร กิจกรรมมากมาย นะเรียกว่าเจียระไนไม่หมด นะเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญ ร่วมเป็นเจ้าภาพตามที่เราประสงค์ คุณโยมที่จะ ถวายเฉพาะ กัปปิยภัณฑ์คือเงิน ก็ขอเชิญลัดแถวได้เลย ขอความกรุณาข้างหน้าเดินไวหน่อย ดูแล้วข้างหลังยังขาดช่วงอยู่นะ ข้างหน้าเต็มไปด้วยพระมหาเถระพระเถรานุเถระ
สวัสดีครับ
เรียกว่า เอฟ ซี ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาครบถ้วนกระบวนความสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกอย่าง นะเพราะฉะนั้นเราขอความกรุณาร่วมด้วยช่วยกัน โยมจะถวายเฉพาะสังฆทานเชิญรับแถวได้เลย จะถวายรูปไหนองค์ใดสุดแท้แต่ อันนี้ไม่ได้ชี้ช่อง
โทษนะครับโทษนะครับ
เรียกว่าไม่ได้ชี้ช่อง อาเชิญได้เลยนะโยม ทำบุญกับหลวงพ่อโสภณวัดบึงรัตติวันแล้วมารับ
โทษนะครับโทษนะครับ
ธรรมดิถีนี่อยู่ในมืออาตมาภาพนี่แหละเป็นกระข้างในนี่เป็นรูปของบุรพาจารย์กรรมฐานมีหลวงปู่มั่นหลวงปู่ชา
โทษนะครับ เข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย
และหลวงพ่อโสภณ และไส้ข้างในนั้นจะประกอบด้วยเจดีย์ของหลวงปู่ชาวัดรวมสิทธิ์ และก็มี
ครับ
ปฏิทิน
อ่าได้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 
เนี่ยสำคัญขาดไม่ได้คือปฏิทิน และมีธรรมะสั้นๆนะปฏิทินก็เจียระไนไว้อย่างดีนะปกอย่างนี้เอาไปพกติดกระเป๋าได้เลยนะทำบุญแล้วมารับได้เลยนะรับฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะที่โต๊ะอาตมาภาพนี่แหละ เนี่ย ที่พระเดชพระคุณท่านได้หลวงพ่อ โอภาสหลวงพ่อโสภณเนี่ยท่านได้บอกไว้
เอาพี่เข้ากล้องหน่อย
คุณสามารถร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทย มี คิว อาร์ Code มี เฟซบุ๊ก อย่างดีติดต่อสอบถาม ที่โต๊ะกองอำนวยการเนี้ย ให้มารับได้เลย
จะไปไหนต่อ
ถ้าไม่มารับแล้วจะไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นคุณโยมก็เชิญหยิบได้เลยนะ
แล้วเจอกันเมื่อไหร่
นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไหนอะคะ
หลวงพ่อท่านฝากมาไว้ตรงนี้
อาจจะไปแบงค์ชาติวันที่เจ็ด
เพื่อให้คนที่
สิบก็สุวรรณภูมิ
สนใจ แล้วก็มีไฟต่อ กุศลเป็นอย่างยิ่ง
ท่านใดมาหลวงปู่คาดใช่ป่ะ
ธรรมะสวัสดี
อ๋อ พี่ก็ว่าอยากจะไปเหมือนกันสวนธรรม
จะให้คำว่าธรรมะสวัสดี
นะเดี๋ยวดูคิว
เพราะนั้นในโอกาสบัดนี้ก็เวลาเหลือประมาณครึ่งชั่วโมง
ดูคิวก่อน
ท้ายแถวนั้นยังยาวออกไปนอกศาลา
โทษนะครับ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 
เนี่ยเป็นสิ่งที่ชี้เห็นว่า คนตื่นบุญต้องมาอยู่ตรงนี้ที่วัดพุทธบูชา นะบุญที่เกิดขึ้นก็คือพ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งนั้นนะที่ท่านได้เมตตาบ่มเพาะ โดยบุรพาจารย์โดยคณะอุปัชฌาย์อาจารย์ได้บ่มเพาะ
คุณสมศักดิ์
ปลูกฝังสิ่งดีงาม ท่านก็สารงานต่อ ขอประชาสัมพันธ์ไปยังเจ้าภาพผู้มีจิตศรัทธา เพื่อสร้างพุทธพุทธเทวามหามงคลหนึ่งองค์
อ่าพุทธชาติเข้ากล้องหน่อย
ขนาดความสูง สามจุดห้า เมตร พระปางถวายแม่หนึ่งองค์สามจุดห้า
อย่าลืมเว็บไซต์ baanruenthai นะ
เมตร
ถ่ายแล้วหลวงปู่บุญส่ง
โดยบูชาก้อนทองก้อนทอง
อย่าเอิ้งอยู่ก่อน
นะ ก้อนใหญ่หนึ่ง หนึ่งก้อนก้อนละ สองพันห้าร้อย บาท ก้อนกลางก้อนละ หนึ่งพันบาท
อ่า
ก้อนเล็กห้าร้อยบาท
แล้วแจ๊ดเป็นไงบ้างแจ๊ด
แผ่นทองหนึ่งร้อยบาท
ไอ้หนุ่มผมยาวอ่ะ
แผ่นดวงตามกำลังศรัทธา
อ๋อ
นะก็ขอประชาสัมพันธ์เพื่อทราบ
โอเค
โดย ผู้ดำเนินการก็คือโยมก๊อต
ที่ไหนนะ วันที่อะไหร
ได้ดำเนินการจะประกอบพิธีเททองหล่อ
อ๋อ เดี๋ยวมีประชาสัมพันธ์ใช่ไหม
ในวันที่ สิบสองเดือน
ข้ามหวย เออ
กุมภาพันธ์ สิบสองกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรัก
โอเค เดี๋ยวลงประชาสัมพันธ์ได้เลย
ทั้งในพระพุทธศาสนา ก็คือวันมาฆบูชา พระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบรูป
แล้วเสร็จกิจนี้หลวงปู่ไปงานไหนต่อ
เกิดความรักความ
หลวงปู่มีกิจที่ไหนต่อ
ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อ๋อ
หลังจากที่พระพุทธองค์ทรงได้ประกาศศาสนาแล้ว
ฉลองอายุป่ะ ฉลองอายุใช่ไหม
ก็อยากจะมากราบมาไหว้มาชื่นใจ
อ๋อ โอเค
จึงมาพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย
โอเค
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ในนามของพระเดชพระคุณพระพรหมวชิราภรณ์และในนามของพระครูวิบูลย์ปฐมนันท์ ขออนุโมทนาต่อคุณทวันรัตน์หัสกุลไพศาล
มันย้อนแสงนะ
นางสาวทวันรัตน์หัสกุลไพศาลได้เกิดศรัทธาภาษาทะอย่างแรงกล้า ทราบว่าการบวชพระนั้นเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา